ไป มักยาวปานใด
ดึงไปตัวนั้นน่
ะ ปลาหลายเนาะ
เอ้า ชกไป
เอาดึงไป ดึงมา
บอกแล้วว่าผู้ใหญ่ผู้ค้ำนะ บอกแล้วว่าผู้ใหญ่ผู้ค้ำนะ
ใส่ปลาดุก
สาว ปลา สาวผู้เดียวก็จะแม่นมันหนัก
สิเบิดบ่เด้ ปันมันซ่ำนี้สิเบิดบ่ บ่อนปันคือ
ฮะ เอามันยาวอยู่ได้ผ้าน่ะ
ยาวอยู่ มาหาค่านั่นเด้
ฮุบออกเว้ย ฮุบออก
มันบ่ได้อันนั้นได้ ผ้านี่มันยาวอยู่ได้ผ้า
เอาขึ้น
ปลาหน่อยนะ ใส่
มันใส่ถังนี่นะ
เอาขึ้นมื้อคืนนี่บ่นี่
ฮุบใส่นะจ๊ะ
ขึ้นมื้อเช้า
มื้อเช้านี่บ่
ตาเว้นมาจักเทื่อย่องเว้ย
เอาลงเด้
จับดู
ปันกันแล้ว เมือเฮือนไผเฮือนมันจักก่อน
เดี๋ยวเอาลงได้
เอ้ย
มีบ่สัญญาณ
โถ่ ปลานวลจันทร์โตนี้
เอาเบิ่งนี่ เว้นใหม่ เว้นใหม่ เพิ่นเอามันบ่เบิด
เฮ็ดแนวใด
เนี่ย เก็บเข้ามา
บ่ ปีนทางลุ่มพุ้นขึ้นมา ปีนทางลุ่ม เออ ดึงมา มาพี้
เออ
ดึงตัวลงพื้นขึ้นมา
โอ้ ปลาปากมันสะออนเด้ ตัวใหญ่อีหลีหลอ
บาดนี่ เป็นมักเลย
จักปีแล้วบ่ได้จูบหนองโตนี้
3
3 ปี
3 ปี
ปลาธรรมชาติ
เท่าเอื้อ นำทีม นำทีม โอ้ โตนี้แฮงใหญ่ว่าจัก โอ้ ยังเป็นๆ โตนี้
ตั้งดาว
กินบ่เบิดดอก โตเดียวผู้เดียว ใหญ่กะด้อกะเดี้ย
ลงมาเอาปลานะ
โอ้ย
ปลานิล
เต้นลงหนองได้
ปลานิลใหญ่ ทำมะชาด ปลานิลธรรมชาติ ปลาตอง
ปลาตองเด้อ ตองดาว
โอ้ ดาวเอาบ่นี่ ดาวเอา โอ้ บ่ได้จ่ายสด
หนองนี่
อย่าฟ้าวไปลงเฟซลงไลน์เด้อเว้ย
โอ้ย ยังโดน
ผู้อยากลงเฟซนี่ก็ได้ คัก
เออ ลงเฟซ ลงยูทูบ
โพดโพด
มื้ออื่นจั่งลง
โอ้ โตนี้คืออยู่นอกหมู่แท้
จะปันกันแล้ว แล้วก็ลง อีกลง
ດູດໜອງທຳມະຊາດ.
ຂາຍ ເວົ້າກັນ.
ຂາຍຄຳໄຫ້ບໍ່ນີ້?
ຂາຍມັນຄືກັນ ຜູ້ໜຶ່ງຂາຍສີ່ ຜູ້ໜຶ່ງ
ຂາຍຄຳໄຫ້.
ເ
ປັນໜອງຂອງບ້ານ ແຕ່ວ່າຊື້ເພິ່ນ
ຊື້
ນຳບ້ານ.
ໂຕນີ້ປາຕອງນີ້ ເຮົາແຍກໄວ້ເບິດແລ້ວ.
ປາໃບຕອງ.
ປາຕອງ.
ປາຕອງໂຕນັ້ນມາ ໂອ້ ໝູ່ມັນ.
ດຽວເບິ່ງໃກ້ໆເອົາ.
ປາຕອງເອົາໄວ້ໂຕປາຕອງ.
ຈັກດາວນະ?
ນີ້
ຍັງຕິງນຸຍໆ
ຍັງລະລາຍ ລະລາຍສົດໆ.
ເພາະວ່າລົດເຮົາບໍ່ທັນໄດ້ໃສ່ນ້ຳມັນ.
ແຫ້ງເລີຍນະ.
ເຕັງເອົາຈົນເບິດ ເບິດໃສ່ຈັກ.
ບໍ່ ນ້ຳມັນຕົວນັ້ນຮະ. ໃສ່ໂລດ. ບໍ່ ໃນນີ້ກໍບໍ່ເບິດ ມັນຍັງມັນສ້າງ.
ເອີ
ຍັງໄດ້ຕົວເທິງ.
ຍັງເບິ່ງເທິງ
ຍັງໄດ້
ຈູບໄດ້
ຕົວພຸ້ນເດ້ ຍັງ
ນີ້
ນີ້ແລ້ວ.
ຍອດມັນ
ນີ້ເທິງນີ້ ມັນຍັງຢູ່ໃດ.
ໃສ່ໂລດນີ້ ຖ້າເຕັມນີ້.
ຍອດມັນ ກິນນ້ຳ
ແລ້ວ ແລ້ວ
ຢ່າງນີ້
ປາເອົານ້ຳໃຫ້ລາວກິນ.
ປາດຸກ.
ມັນຫັກບໍ່?
ນັ້ນໄປເອົານ້ຳມາ.
ຕົບຫູມັນເລີຍ. ຈັກພູດແລ້ວນີ້?
ເຈັດ.
ໂອ້ ເຈັດ ສ່ຳຊິກິນແລ້ວ ມັນບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ.
ເອົາເລືອກ ເອົາເລືອກປາເອົາ. ໂອ້ຍ
ໂຕໜຶ່ງຈັກໂລ?
ແມ່ນະຊິ
ລຽນກັນລອຍຊອຍ.
3-4 ໂລ.
ຈັກໂລສ່ຳນີ້?
3 ໂລປາຍ.
ອັນນີ້ຊິງ
ຊອຍເນາະ.
ປ້າ ໂທລະສັບນະ ບໍ່ໄດ້ຫາ.
ຂ້ອຍເປັນຄົນເອົາປາ
ເຢັນ
ຄົນປັນປາ.
ເອົາມາເບິ່ງດູ ຕົວໃຫຍ່ໆ ຈັກໂລ?
ຕົວໃຫຍ່ນະ
3 ໂລ. ຊິງອັນນີ້ຍັງຄືເຂື່ອນ.
ອ້າວ ຂ້ອຍຖືມາ ຂ້ອຍຫິ້ວອັນນັ້ນມາ.
ເບິ່ງຕົວນີ້
ຢາກຮູ້ມັນຈັກໂລ?
3 ໂລ.
ຕົວນີ້ລະດັບ 3 ໂລປາຍເດີ.
ໂລປາຍ.
2 ໂລ.
ເຮີ້ຍ ຕົວນີ້ໃຫຍ່ນີ້.
ເອົາບັກໃຫຍ່ນີ້ເປັນໝູ່ມັນ.
ນີ້ບໍ່?
ໃຫຍ່ກວ່າ.
ຕົວນີ້
3 ໂລ.
ເດ້
3 ໂລ
3 ໂລປາຍ.
ນີ້ເບິ່ງປາຕອງ 3 ໂລ.
ເບິ່ງປາຕອງດາວນີ້
3 ໂລ.
ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ປາຕອງດາວ.
ປາຕອງເຮັດໄດ້
ໂລໜຶ່ງ.
ສາມບໍ່ຢູ່.
ຢ່າຕິງ ຢ່າຕິງ.
ສາມ ສາມ ຄົມລົງນ້ຳຮອດກໍດີ.
ນີ້
2 ໂລປາຍ.
ຊື້ເນາະ.